มาแล้วครับแต้ม แพ็คคู่เลยครับ มี3 นิ้วครับตัวนี้ มาแล้วครับผม แต้มนี้โบโบ้เลยครับ นี่ขาดนะครับ ดีนะครับยังมีปลายเอ็น มาแล้วครับผมแต้มนี้ มีไซส์ครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาตกปลาใหม่บ่อธรรมชาตินะครับผม บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อ200ปีรังสิตนะครับก็เป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับ ก็เห็นพี่ๆนาๆในกลุ่ม เขามาตกกันนะครับก็เป็นหมายดังอีกหมายหนึ่งนะครับหลุดจากคลองสามมานะครับ ผมมาถึงหน้าหมายก็ ตี 5หน่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:10 น.นะครับผมก็ลงเหยื่อไม้แรกไปประมาณ ตี 5:50 นะครับผม เตรียมอุปกรณ์เสร็จผมก็เริ่มลงเหยื่อเลยนะเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็เดินทางมากับ เหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม มาฟิดหอมหอมระเบิดหมายนะครับ1ถุง 1.5 กิโลกรัมเลยนะครับผม ได้เยอะนะครับผม สุดคุ้มนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ฝากเป็นทางเลือกให้พี่ๆนาๆที่ไม่ได้ทำเหยื่อตกปลาใช้เองด้วยนะครับ ก็เหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม ก็ซื้อติดรถไว้ออกหมายไม่ผิดหวังนะครับ ห่อใหญ่ครับผมสุดคุ้มครับ ก็ตกได้ทั้งปลาเก็ดและปลาหนังนะครับก็ผสมน้ำหน้าหมายสามารถตกได้เลยนะครับไม่ต้องผสมเหยื่ออย่างอื่นเพิ่มนะครับผมประมาณนี้นะ ก็เหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนี้ก็มีขายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผม เหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ผมก็เอาเบ็ดมา10คันนะครับเอาคันเล็กมาด้วยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีแต้มสวยๆหรือว่าจะมีไซโบหรือว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ผม เกี่ยวเม็ดโฟมกับมันหมูหมักนะครับพอดีเอามันหมูหมักมาด้วยนะครับวันนี้2อย่างนะครับ ครับส่วนตะกร้อที่ผมใช้นะครับ เป็นตะกร้อตายนะครับผมประมาณนี้นะครับ เบ็ดก็ตัวเบ็ดก็จีนุ 0.8 นะครับผม ตะกร้อก็ 2.5 เซนนะครับผม ก็ไปตามลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าคลิปตกปลาบ่อธรรมชาติวันนี้จะมีตัวให้พี่ๆนาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ไปครับผม มาแล้วครับผมปลานิลแต้มแรกของเราวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 8:30 พอดีนะครับผม ก็ เงียบมากเลยนะครับ ก็ต้องตามลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ทั้งวันนะครับ ว่าจะมี ตัวสวยๆคิวมาหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ แต้มที่2ครับผม กินมันหมูหมักนะครับตัวนี้ 9 โมงตรงพอดีนะครับผม ก็ปลาก็กินห่างตัวอยู่นะครับ อาจจะกินเป็นช่วงนะครับผม แต่หมายนี้เป็นบ่อฟรีนะครับ เป็นบ่อ200ปีรังสิตนะครับ เป็นหมายฟรีนะครับผม แต่ขยะค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ พวกถุงพลาสติกพวกอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวสวยนะครับตัวนี้เกือบมี6 นิ้วนะครับ ก็ไปตามลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ หลุดนะครับตัวนี้เสียดายมากเลยนะครับ ตะของ้างเลยนะครับ น่าจะไซส์ใหญ่นะครับ แพ็คคู่เลยครับ ปลาทูครับผม ตอนนี้ก็ 9:15 นะครับผม ก็ปลาก็ยังกินห่างตัวอยู่นะครับ แต่ก็พอมีให้ลุ้นนะครับ ส่วนมากวัดจะไม่ค่อยอยู่นะครับ ถ้าขึ้นมาก็ตัวเบ็ดลาเลยนะครับ น่าจะเป็นมีไซส์ใหญ่นะครับผม พอเมื่อกี้นี่ก็หลุดไป2ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคัดไซส์ที่หลังนะครับ มาแล้วครับผมไซส์แว้นครับเกือบมี3นิ้วตัวนี้ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคัดไซส์ที่หลังนะครับ หลุดนะครับ ตัวนี้เสียดายมากเลยนะครับ มาแล้วครับ3 นิ้วหน่อยๆนะครับตัวนี้ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคัดไซส์ทีหลังนะครับ กินติดต่อกันเลยนะครับ มี3 นิ้วครับตัวนี้ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ไซส์นี้น่าจะเยอะนะครับ ทำแดดเดียวนะครับปลานี้ ทำแดดเดียวนะครับไซส์นี้ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับผมใส่แว่นครับผม ก็กินมันหมูหมักนะครับแต้มนี้ ก็มีเกือบ3 นิ้วนะครับ ก็เมื่อประมาณสัก 9:20นะครับ ปลากินจัดมากเลยนะครับแต่พอวัดหลุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม มาแล้วครับผม มี2 นิ้วกับ3 นิ้วนะครับแต้มนี้ คันเหลืองเล็กฝั่งนู้นก็วัดไม่ติดนะครับเมื่อกี้หลุดนะครับ ส่วนมากปลาจะกินย้อนนะครับผม พอวัดก็ไม่อยู่นะครับสายหย่อนเข้ามาหานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้เกือบไม่ได้นะครับคันนี้ขาดนะครับ ดีนะครับยังมีปลายเอ็น มันขาดอยู่ช่วงนี้นะครับผมเลยตีเบ็ดคันนี้ <laughs> ดึงกลับมานะครับ เกือบไม่ได้นะครับ โอ้เสียดาย เกือบไม่ได้ครับผม สุดยอดนะครับแต้มนี้ ไหลสวยๆแล้วครับ เอ้ย หลุดนะครับ เม็ดขึ้นบานเลยนะครับ มาแล้วครับผม เกี่ยวข้างแก้มนะครับตัวนี้ ก็เกือบมี3 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับ มีเกือบ4 นิ้วนะครับแต้มนี้ ประมาณนี้นะครับผม 10:40นะครับ ก็พอได้ลุ้นกันไปเรื่อยๆอยู่นะครับก็ถือว่าไม่เหงานะครับ แต่ปลาอาจจะกินห่างตัวหน่อยนะครับผม ก็ตามลุ้นกันไปด้วยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับผม แต้มนี้โบโบ้เลยครับ สุดยอดครับผม โอ้ไซส์แดงนะครับไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ ทีแรกคิดว่าเป็นปลาช็อกเกอร์นะครับผม 5:25นะครับ5 โมงเช้านะครับผม ไซส์สวยเลยครับใหญ่เลยนะครับ มาแล้วครับผม มีเกือบ3 นิ้วนะครับตัวนี้ ก็ตอนนี้ก็ 5:30นะครับผม ก็เงียบๆนะครับก็เงียบมานานแล้วนะครับ แต่ก็พอมีให้ลุ้นอยู่นะครับพอมีตัว ประมาณนี้นะครับผม มาแล้วครับผม ใส่แว่นครับผม ใส่ปลาเกลือครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ มาแล้วครับผมแต้มนี้ มีไซส์ครับผม ใหญ่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สุดยอดเลยครับ 5:55นะครับอีก5 นาทีก็เที่ยงนะครับ ก็ตามลุ้นกันไปสักประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับอันนี้นะครับ ก็ตามลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผม ครับในช่วงระหว่างรอปลากินเบ็ดผมก็จะพาเดินดูสภาพหน้าหมายจุดที่ผมลงเบ็ดวันนี้นะครับ ก็บ่อนี้เป็นหมายธรรมชาตินะครับเป็นบึง200 ปีรังสิตนะครับบึงใหญ่นะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูสภาพหมายโดยรวมนะครับไปครับผม ครับสภาพหมายโดยรวมจุดที่ผมลงเบ็ดนี้ผม ลงอยู่จุดหลังร้านรับซื้อของเก่านะครับประมาณนี้นะครับ ก็ เผื่อพี่ๆน้าๆท่านไหนอยากมาลองก็มาลองดูได้นะครับผม ก็ตกได้รอบบ่อเลยนะครับก็มีพี่ๆน้าๆเขาตก ทั้งรอบบ่อเลยนะครับ ก็มีร่มนะครับบางจุดก็ประมาณนี้นะครับฝั่งนู้นก็มีพี่ๆน้าๆเขาตกเหมือนกันนะครับตกได้รอบบ่อเลยนะครับผม บ่อนี้ช็อกเกอร์เยอะนะครับผมเมื่อเช้าเนี่ยก็โดนไป 6-7 ตัวแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ บ่ายโมง15นะครับผม ก็ไปตามลุ้นกันอีกสักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะลงเหยื่ออีกประมาณอีก2 ชุดนะครับก็ไปตามลุ้นกันเรื่อยๆนะครับว่าจะมีผิดคิวหรือว่ามีไซส์สวยๆหลงมาหรือเปล่านะครับ ไปครับผม มาแล้วนะครับ มี3 นิ้วหน่อยๆนะครับแต้มนี้ บ่ายโมง 25นะครับผมก็ ช่วงบ่ายมาก็ปลากินห่างตัวนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เหงาครับผมครับผมกินเรื่อยๆครับผม แต่ก็กินห่างตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับครับผมก็เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย3:15นะครับผมก็ไปสรุปผลงานปลารวมพร้อมๆกันนะครับ ว่าคลิปตกปลา บึง200ปีรังสิตจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่นะครับไปครับ ครับสำหรับผลงานปลารวมของเราวันนี้นะครับ ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับผม ก็มีไซส์สวยๆหลุดมา3แต้มนะครับผม ก็ถือว่าพอรอดแห้วนะครับสำหรับ หมายบึงใหญ่รังสิตนะครับผมก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับผม ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ20นะครับ น่าจะถึงนะครับ20กว่าตัวนะครับ ก็ มีไซส์สวยๆนะครับ ก็ ภูมิใจในผลงานนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปตกปลา บึงใหญ่ รังสิตก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับผม คลิปหน้าผมจะพาพี่ๆน้าๆไปตกปลาที่ไหนหรือไปหาปลาที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับครับ สวัสดีครับ